สวัสดีครับ วันนี้พบกันกับช่องฟ้าลั่น RC ครับ แบตก้อนนี้นะครับ ที่ผมเคยรีวิวไปเมื่อครั้งก่อนครับ ก็ยังอยู่ก้อนเดิมนะครับ บางคนเดี๋ยวจะหาว่าผมหลอกเอ้ยเอาก้อนใหม่เอาอะไรมา อันนี้ก้อนเก่าครับตั้งแต่บินมาเป็นเดือนแล้วครับ แล้วบินทุกวันครับ ทุกวันนี้ผมบินทุกวันนะครับ จะให้เช็คยังไงดี ผมบินทุกวันไม่ใช่ว่าเอาแบตไว้แต่ว่าดูครับ สภาพไม่มีอะไรเลยครับ ผมบิน F4 อยู่กับซูครับ เห็นไหมครับ 6,000 มิลลิแอมนะครับ 6 เซลล์ 50C เห็นไหมครับ เราได้แอมเยอะกว่าแล้วราคาก็ประหยัดเงินกว่าครับ อันนี้ผมบินมาเป็นตอนแรกมันบินประมาณ3 ไฟอันนี้น่าจะประมาณ 40 กว่าไฟแล้วครับ ก็ยังดูเหมือนเดิมผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ย ดีเว้ย ภูมิใจเว้ย ราคา 2,700 เองอะ 2,700 รวมส่งอะซึ่งมัน โอเคนะแบตก้อนนี้ผมอยากจะบอกแล้วผมก็ไม่ได้กำไรอะไรหรอกแต่ว่าผมว่ามันใช้ดีแล้วมันก็ใส่ได้นานด้วย มันใช้ได้กับ 90 ดัก 90 ดัก 80 ดัก 70 แล้วอันนี้นะผมเคยใส่ F16 ดัก 70 มิลมาแล้วครับ สาบานให้ฟ้าผ่าตายเลยครับ นี่เคยใส่ดัก 70 มิลมาแล้ว เคยใส่แบร์ฮอกมาแล้ว ใส่ L39 ใส่ F4 ใส่ซู27อ่ะ ใส่ซู27อะไรอีกวะ L39 แบร์ฮอกน่าผมใส่มาเกือบหมดแล้วครับ ดูดิ สภาพดีมากเลยแบตโอ้โหยอมรับเลยแล้วราคา 2,700 คือมันหาที่ไหนไม่ได้แล้วอ่ะชอบมากเลยเนี่ย อะไรขนาดนั้นวะ มั่นใจมากเลยเนี่ยเอา เออเว้ย สุดยอดเลย